สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีรัตน์ ภิรมย์ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอตัวแบบธุรกิจค่ะ ธุรกิจของดิฉันนะคะก็คือ B-Fit Pro ค่ะ เครื่องดื่มโปรตีนจากพืชที่เติมวิตามินที่จำเป็นลงไปด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นตารางสรุปการสำรวจแบบสอบถามนะคะ ดับเบิลยู เอช Question นะคะ จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้ง แปด ท่านค่ะ จากตารางสรุปการตอบแบบสอบถามนะคะ สามารถสรุปเป็นหัวข้อได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ what ซื้ออะไร ก็คือผู้คนเนี่ยต้องการเครื่องดื่มที่มีปริมาณโปรตีนเพียงพอ ทานง่าย อร่อย มีหลายรสชาติค่ะ ก็ต่อมานะคะ why ซื้อทำไม ก็คือต้องการโปรตีนมาช่วยซ่อมแซมและเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะ แล้วก็ต้องการคุมอาหารค่ะ ต่อมานะคะ who ใครมีอิทธิพล ก็จะมี content creator สายสุขภาพใน TikTok หรือ YouTube ค่ะ สอง เพื่อนหรือคนรอบตัวที่แนะนำค่ะ สาม เทรนเนอร์และรีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ ต่อมานะคะ when ซื้อเมื่อไหร่ ก็คือจะซื้อหลังจากออกกำลังกายเสร็จ แล้วก็จะมีอีกแบบนึงก็คือซื้อครั้งละเยอะๆค่ะ เช่นแบบซื้อเดือนละครั้งตุนไว้ค่ะ ต่อมานะคะ where ซื้อที่ไหน ก็คือจะมีช่องทางออนไลน์ เช่น TikTok Shopee Lazada ค่ะ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ หรือว่า Watsons แล้วก็ Boots ค่ะ ต่อมานะคะ ซื้ออย่างไร ก็จะซื้อช่วงมีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อทดลองชิมช่วงแรกๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะมีการซื้อเพิ่มเติมตามมานะคะ ต่อมาก็จะมีแบบซื้อเป็นเซตหรือว่าแพ็กเกจราคาคุ้มๆค่ะ จากข้อสรุปจากแบบสอบถามที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็นำมาปรับปรุง บี เอ็ม ซี ให้เป็นฉบับใหม่มากขึ้นค่ะ ก็คือมาเริ่มข้อแรกเลยนะคะ คือกลุ่มลูกค้าหลักค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักเนี่ยก็จะยังคงเดิมนะคะ คือเป็นผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ไม่ได้รับปริมาณโปรตีนที่เพียงพอและวิตามินที่จำเป็นค่ะ สอง คือคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อแต่ไม่สะดวกเตรียมอาหาร สาม นักกีฬาหรือคนที่เล่นเวทที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกกำลังกายค่ะ สี่ คนที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแต่มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยโปรตีนจากอาหารค่ะ ต่อมานะคะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ โดยโมเดลแบบใหม่เนี่ยจะเพิ่มจากแบบเก่าก็คือจะมีการเพิ่มรสชาติให้มีความหลากหลายมากขึ้น ให้มีรสชาติอร่อยถูกปากคนรุ่นใหม่ค่ะ ต่อมานะคะ แพ็กเกจเนี่ยพกพาสะดวกทานได้เลยไม่ต้องชง แล้วก็มีทั้งแบบขนาดทดลองและแพ็กเกจใหญ่ๆแบบราคาคุ้มค่าค่ะ แล้วก็ในตัวโปรตีนเนี่ยคือจะให้พลังงานและน้ำตาลที่ต่ำค่ะ ต่อมานะคะ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า ในโมเดลใหม่เนี่ยเรามีการเพิ่มจากโมเดลเก่าก็คือเน้นการขายผ่าน TikTok Shopee Lazada มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยจะมีการดูรีวิวเนี่ยก่อนไปซื้อค่ะ ต่อมานะคะ เปิดให้ชิมฟรีตามฟิตเนสหรือว่าออกบูธงานสุขภาพต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะข้อ สาม จะมีการเพิ่มสินค้าเนี่ยเข้าไปขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าวัตสันมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ในโมเดลใหม่เนี่ยเราจะมีการเพิ่มก็คือมีการเน้นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ TikTok รีวิวจริงค่ะ แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญตอบปัญหา แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ ต่อมานะคะจะมีการแจกโค้ดส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าผ่าน TikTok Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ ต่อมานะคะแหล่งที่มาของรายได้นะคะ โดยโมเดลใหม่เนี่ยจะเพิ่มจากโมเดลเก่าก็คือ จะมีการขายแบบแพ็กเกจเซ็ตทานได้ หนึ่ง เดือนค่ะ แล้วก็จะมีแบบเซ็ตหลายแบบเช่น ต้องการแบบเพิ่มกล้ามเนื้อ หรือว่าต้องการคุมน้ำหนักค่ะ ต่อมานะคะจะมีแบบเซตทดลองที่มีโปรตีนทุกรสชาติค่ะ ให้แบบลูกค้าได้ลองชิมว่าตัวเองชอบรสชาติไหนค่ะ ต่อมานะคะจะมีการขายรายชิ้นตามร้านสะดวกซื้อค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะคือจะออกบูธต่างๆค่ะ ตามงานแบบสายสุขภาพค่ะ กิจกรรมหลักนะคะ ก็จะมีการเพิ่มจากโมเดลเก่าก็คือ จะมีการไลฟ์ TikTok มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะมีการจัดโปร flash sale ทุกๆเดือนค่ะ เพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นการเพิ่มรสชาติและสูตรใหม่ๆ ตาม feedback ของลูกค้าค่ะ ต่อมานะคะ ทรัพยากรหลักนะคะ จะเพิ่มจากโมเดลเก่าก็คือจะมีเพิ่มทีมตลาดฝ่าย TikTok แล้วก็ Shopee มากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะมีทีมพัฒนาเครื่องดื่มที่เน้นรสชาติใหม่ๆ และความหลากหลายมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือระบบขนส่งที่รวดเร็วค่ะ ในส่วนของพันธมิตรหลักนะคะ ในโมเดลใหม่เนี่ยจะเพิ่มจากโมเดลเก่าก็คือ จะเพิ่มร้านสะดวกซื้อค่ะ เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น Boots แล้วก็วัตสันค่ะ แล้วก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพบน TikTok และ YouTube ค่ะ โครงสร้างต้นทุนนะคะ โดยในโมเดลใหม่เนี่ยจะเพิ่มจากโมเดลเก่าก็คือ จะมีการเพิ่มงบสำหรับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ TikTok Ad มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ปรับแพ็กเกจให้คุ้มค่ากับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือค่ากระจายสินค้าไปยังร้านสะดวกซื้อค่ะ เช่น วัตสัน แล้วก็เซเว่น อีเลฟเว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ